โอ้โห ดูฮะ ต้นปาล์มสวยงามมากนะ ปลูกเป็นไม้ประดับเนี่ย สวยงามจริงๆฮะ รู้จักกันไหมเอ่ย เนี่ยฮะ เป็นปาล์มชนิดหนึ่งอยู่ในตระกูลของอินทผลัมนะ มันคือ ต้น 12 ปันนา สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาชมไม้ประดับที่อยู่ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นไม้ตระกูลปาล์มนะ เป็นไม้ที่เหมาะสำหรับในการจัดสวนปลูกประดับนะไม่ว่าจะใส่กระถางหรือว่าจัดสวนเป็นโซนนะสวน ตระกูลปาล์มก็ได้แล้วแต่คนชอบนะ เป็นไม้ที่ไม่ได้โตไม่ได้ใหญ่มากมายนะต้นก็เล็กๆนะ แล้วก็สูงประมาณสัก 5 เมตรนั่นเองนะ ตระกูลเดียวกับอินทผลัม <laughs> ไปดูกันว่าต้นเขาเป็นยังไง นี่ฮะต้น 12 ปันนานะ ก็ อยู่ในตระกูลเดียวกับ อินทผลัมนะเนี่ยสังเกตกิ่งก้านสาขาของเขาเนี่ยหนามเพียบเลย แต่พอโซนที่ไม่มีใบเนี่ยก็จะไม่มีหนามนะ แต่ถ้าตรงไหนที่ไม่มีใบนะจะมีหนามแหลมๆแบบนี้เพียบเลย นี่ ก็เป็น ไม้ที่ ไม่ได้สูงใหญ่อะไรมากมายนะก็ สูงประมาณสัก 5 เมตรนะ เห็นไหมลำต้นเขาก็สวยแล้วนะนี่ดูลำต้นของเขาเนี่ย เห็นไหม โอ้โห เหมือนหนามเลยนะเนี่ย เหมือนหนามจริงๆนะแต่ตัวนี้ไม่ใช่หนามครับเป็นเหมือนกับก้านของเขานะ รอยก้านของเขาที่ร่วงหล่นออกไปเรื่อยๆนะ นี่สวยงามฮะ ผลก็จะมี ผลเป็นพวงเหมือนกันกับ อินทผลัมโน่นฮะนะอยู่ข้างบน ก็น่าจะเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันนะเนี่ยฮะ โอ้ติดลูกดกเลย นะเนี่ยฮะ พอลูก เล็กๆนี่ก็จะมีสีเขียวๆแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเหลืองแล้วก็เป็นสุกจะออกโทนสีดำนะ ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ บอกว่าเพาะประมาณสัก 2-3 เดือนนี้จะ ราก จะงอกนะ น้าเล็กก็เคยเพาะแล้วนะก็ งอกแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เอาไปปลูกนะ นี่แหละฮะคือความสวยงามของไม้ตระกูลปาล์มนะ ที่ชื่อว่า 12 ปันนา น้าเล็กก็เอามาฝากนะเผื่อใครมองหาไม้ที่จะไปจัดสวนนะ ให้สวยๆแบบนี้นะก็สามารถที่จะ จัดได้นะ สวยงามจริงๆฮะ เนี่ย